เกษตรกรรมเป็นรากฐานสำคัญของมนุษยชาติ ตั้งแต่ยุคโบราณที่มนุษย์เริ่มเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ ไปจนถึงยุคปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทในการเพิ่มผลผลิตและความยั่งยืนวิวัฒนาการของเกษตรกรรมไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คน แต่ยังส่งผลต่อโครงสร้างสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมสารคดีชุดนี้จะพาคุณย้อนรอย ประวัติศาสตร์เกษตรกรรมตั้งแต่จุดเริ่มต้นในยุคหินใหม่ ไปจนถึงเกษตรกรรมอัจฉริยะในศตวรรษที่ 21
เรื่องราวแห่งกาลเวลา
จุดเริ่มต้นของเกษตรกรรม การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์มนุษย์ ลองจินตนาการถึงโลกเมื่อ 10,000 ปีก่อนมนุษย์ยุคหินเก่า เพลีโอลิธิก ต้องล่าสัตว์ และเก็บเกี่ยวจากธรรมชาติเพื่อความอยู่รอดแต่ละวันเต็มไปด้วยการค้นหาอาหารไม่มีที่สิ้นสุดชีวิตเร่ร่อนแบบนี้คือความจริงที่ดำเนินอยู่หลายพันปี แต่จุดเปลี่ยนมาถึงเมื่อมนุษย์ค้นพบการเพาะปลูกข้าวสาลี และข้าวบาเล่ความรู้ใหม่นี้ทำให้พวกเขาสามารถควบคุมแหล่งอาหารได้นอกจากนี้การเลี้ยงสัตว์เช่นแพะและวัวยังช่วยเพิ่มทรัพยากรให้มนุษย์มีชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น เพราะไม่ต้องพึ่งพาการเร่ร่อนอีกต่อไปมนุษย์เริ่มสร้างหมู่บ้านถาวร และรวมตัวกันเป็นชุมชนการเกษตรกลายเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้อารยธรรมแรกเริ่มต้นขึ้นเชื่อมโยงมนุษย์ด้วยการแลกเปลี่ยนและการพัฒนาในหลากหลายด้าน การปฏิวัติยุคเกษตรกรรมคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษย์ ซึ่งจะสืบทอดกันมาเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของโลกจนถึงปัจจุบัน ยุคอารยธรรมโบราณ การปฏิวัติแห่งการเกษตรกรรม ในยุคอารยธรรมโบราณการเกษตรกรรมเปรียบเสมือนหัวใจที่ขับเคลื่อนสังคมแม่น้ำสายหลักอย่างไนล์และยูเฟรติสนำพาดินอุดมสมบูรณ์ให้แก่แผ่นดินทำให้มนุษย์สามารถเพาะปลูกพืชได้มากขึ้นนี่คือต้นกำเนิดของเมืองใหญ่ และอารยธรรมที่เรารู้จักในวันนี้ เพื่อควบคุมน้ำหลากและหล่อเลี้ยงพืชผลผู้คนในเมโสโปเตเมีย และอียิปต์ได้คิดค้นระบบชลประทานสุดล้ำเช่นคูคลอง และเขื่อนเล็กๆ สิ่งเหล่านี้ ช่วยให้ผู้คนในยุคนั้นสามารถปลูกพืชได้ตลอดทั้งปี และเพิ่มผลผลิตของอาหารอย่างมหาศาล คันไถที่ใช้สัตว์ลากคือความก้าวหน้าที่สำคัญของยุคจีนโบราณ และอินเดียเครื่องมือนี้ ช่วยให้การเพาะปลูกง่าย และเร็วขึ้นพร้อมเปิดทางสังคมให้เติบโตอย่างรวดเร็วเมื่อผลิตอาหารได้มากขึ้นอารยธรรมก็พัฒนาวัฒนธรรม และเทคโนโลยีสู่จุดสูงสุด ยุคกลางเกษตรกรรมแบบฟิวดัล รู้หรือไม่ว่าในยุคกลางดินแดนในยุโรปส่วนใหญ่ถูกควบคุมโดยขุนนาง ชาวนาเป็นแรงงานหลักที่เพาะปลูกพืชผลเพื่อป้อนทั้งสังคม และชนชั้นสูงระบบศักดินาไม่ได้แค่สร้างความเหลื่อมล้ำแต่ยังหล่อหลอมวิถีชีวิต และเศรษฐกิจในยุคนั้นอย่างลึกซึ้ง หนึ่งในนวัตกรรมสำคัญของยุคกลางคือระบบการปลูกพืชแบบสามส่วน การสลับการเพาะปลูกระหว่างข้าวสาลีพืชอาหารสัตว์ และพื้นที่พักดินช่วยเพิ่มผลผลิต และรักษาธาตุอาหารในดินทำให้ชาวนาเลี้ยงครอบครัว และตอบสนองความต้องการของสังคมได้มากขึ้นกว่าเดิม ยุคกลางยังมาพร้อมเทคโนโลยีใหม่ เช่นคันไถเหล็กที่แข็งแรงพร้อมเจาะดินลึกกว่าเดิม และกังหันลมที่ช่วยจัดการงานได้มากขึ้นในเวลาน้อยลงเครื่องมือเหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มผลผลิตแต่ยังขยายขอบเขตที่ดินในการเพาะปลูกทำให้ชีวิตชาวนาเปลี่ยนไป เกษตรกรรมในยุคกลางไม่ได้เป็นแค่หน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ แต่ยังเป็นบทเรียนแห่งการพัฒนา และความยืดหยุ่นในยุคแห่งข้อจำกัด ยุคปฏิวัติเกษตรกรรม พลิกโฉมการเกษตรสู่ความรุ่งเรือง สงสัยหรือเปล่าว่าโลกของเราเปลี่ยนจากการทำเกษตรแบบดั้งเดิมไปสู่ยุคเกษตรกรรมที่ทันสมัยได้อย่างไร ในศตวรรษที่ 18 ถึง 19 ยุโรปได้เห็นความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในระบบการเกษตรที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้าน หนึ่งในจุดเปลี่ยนสำคัญคือการประดิษฐ์เครื่องหว่านเมล็ด โดยเจโทรเทาช่วยให้การหว่านเมล็ดแม่นยำขึ้นลดการสูญเสียนอกจากนั้นยังมีการใช้ปุ๋ยธรรมชาติ และเคมีที่เพิ่มผลผลิตพืชทำให้สามารถเลี้ยงดูประชากรที่เพิ่มขึ้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยุคนั้นยังมีการศึกษาและปรับปรุงสายพันธุ์พืชและสัตว์เพื่อให้ทนทาน และได้ผลผลิตที่ดียิ่งขึ้นการเลี้ยงสัตว์ก็พัฒนาอย่างมากทำให้ได้เนื้อนมและไข่ที่คุณภาพสูงกว่าเดิม ซึ่งนับเป็นก้าวสำคัญสู่การเกษตรที่ยั่งยืนในอนาคต ยุคปฏิวัติเกษตรกรรมไม่ได้เป็นแค่เรื่องในอดีต แต่เป็นรากฐานสำคัญของการเกษตรในวันนี้ ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเปลี่ยนโฉมเกษตรกรรม เครื่องจักรกลยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมไม่เพียงปฏิวัติโรงงานแต่ยังเปลี่ยนการเกษตรอย่างสิ้นเชิง การมาของรถแทรกเตอร์ และเครื่องเก็บเกี่ยวอัตโนมัติในศตวรรษที่ 19 ทำให้งานไร่ที่เคยต้องพึ่งแรงคนกลายเป็นกระบวนการที่รวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ไม่เพียงแต่เครื่องจักรความก้าวหน้าในเทคโนโลยีปุ๋ยเคมี และยาฆ่าแมลงยังช่วยเพิ่มผลผลิตในปริมาณมหาศาลการพัฒนานี้ ไม่เพียงพัฒนาความมั่นคงทางอาหารแต่ยังทำให้การเกษตรเลื่อนขั้นไปสู่ระดับอุตสาหกรรมได้อย่างแท้จริง แนวคิดเกษตรกรรมเชิงพาณิชย์เกิดขึ้นในยุคนี้ เมื่อทุกอย่างตั้งแต่การปลูกพืชไปจนถึงการเก็บเกี่ยวถูกวางแผนเพื่อรองรับความต้องการในตลาดโลกนี่จึงเป็นช่วงเวลาที่การเกษตรและระบบเศรษฐกิจเริ่มผสานรวมกันอย่างลึกซึ้ง ความเปลี่ยนแปลงในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมไปสู่การเกษตรที่ทันสมัยมากขึ้น ยุคนี้เป็นรากฐานของทุกสิ่งที่เราเห็นในระบบการผลิตอาหารในปัจจุบัน ยุคปฏิวัติเขียวเปลี่ยนโฉมโลกการเกษตรในศตวรรษที่ 20 เคยสงสัยไหมว่าโลกสามารถผลิตอาหารพอสำหรับประชากรที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วได้อย่างไร ยุคปฏิวัติเขียวในศตวรรษที่ 20 เป็นคำตอบสำคัญ นักวิทยาศาสตร์อย่างนอร์แมน บอร์ลอกปฏิวัติวงการด้วยการพัฒนาเมล็ดพันธุ์ข้าว และข้าวสาลีที่ให้ผลผลิตสูง เมล็ดพันธุ์เหล่านี้ไม่เพียงเพิ่มผลผลิตอย่างมหาศาล แต่ยังช่วยลดปัญหาความอดอยากในหลายประเทศอย่างไรก็ตามความสำเร็จนี้ ไม่ได้เกิดขึ้น โดยไม่มีผลกระทบของมันเอง ในความพยายามช่วยให้ผลผลิตเติบโตปุ๋ย และยาฆ่าแมลงถูกใช้อย่างหนักหน่วง แต่การใช้งานมากเกินไปกลายเป็นอีกเรื่องใหญ่ ดินเริ่มเสื่อมโทรม และสารเคมีเหล่านี้ยังสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อมเช่นมลพิษในน้ำ และระบบนิเวศที่เสียหาย บทเรียนสำคัญจากยุคนี้คือต้องรู้จักหาสมดุลระหว่างเทคโนโลยี และธรรมชาติเราจะทำอย่างไรให้การเกษตรยั่งยืนมากขึ้น ถึงเวลาสำรวจแนวทางใหม่ เลือกใช้วิธีเกษตรอินทรีย์ และลดการใช้สารเคมีก็เป็นหนึ่งในโซลูชันเสริมดินด้วยปุ๋ยธรรมชาติ หรือการปลูกพืชหมุนเวียนวิธีเหล่านี้ ช่วยรักษาดินและสิ่งแวดล้อมเพื่อเกษตรที่ยั่งยืน ยุคเกษตรกรรมสมัยใหม่ เทคโนโลยีและความยั่งยืน เกษตรกรรมในศตวรรษที่ 21 กำลังเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีดิจิทัล ช่วยให้เกษตรกรทำงานง่ายขึ้น และได้ผลผลิตดีกว่าเดิมพร้อมแนวคิดการทำเกษตรที่รักษาสิ่งแวดล้อมเรามาดูกันว่าเทคโนโลยีเหล่านี้เปลี่ยนวิธีการเกษตรอย่างไร โดรนและเซ็นเซอร์ทำให้การตรวจสอบพื้นที่การเกษตร แม่นยำขึ้นลดเวลา และค่าใช้จ่ายแถมยังช่วยคาดการณ์สภาพอากาศล่วงหน้า AI เองก็ช่วยวางแผนการเพาะปลูกเพื่อผลผลิตสูงสุดเทคโนโลยีเหล่านี้ทำให้เกษตรกรบริหารจัดการฟาร์มได้อย่างมีประสิทธิภาพ การทำเกษตรที่ลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นหัวใจสำคัญในยุคนี้เกษตรอินทรีย์ช่วยลดการใช้สารเคมีขณะที่เกษตรกรรมแม่นยำสูงใช้ข้อมูลช่วยประหยัดทรัพยากรเช่นน้ำและปุ๋ยนอกจากจะช่วยโลกแล้ว ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตอีกด้วย GMO หรือพืชดัดแปลงพันธุกรรมช่วยเพิ่มผลผลิตอย่างยั่งยืนทนต่อโรค และสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงเช่นพืชที่ทนแล้ง หรือต้านแมลงศัตรูพืชนี่คือทางออกในโลกที่เผชิญกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เทคโนโลยีและแนวคิดใหม่ในเกษตรกรรมไม่ใช่แค่เทรนด์แต่อาจจะเป็นสิ่งจำเป็นที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตการเกษตรด้วยการใช้เทคโนโลยีเพื่อผลผลิตที่ดีขึ้น และรักษาสิ่งแวดล้อม เริ่มวันนี้ช่วยกันสร้างโลกเกษตรกรรมที่ยั่งยืน
วิวัฒนาการของเกษตรกรรมจากยุคโบราณถึงปัจจุบัน เป็นกระบวนการที่เปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การเพาะปลูกแบบดั้งเดิม จนถึงการใช้เทคโนโลยีล้ำสมัย ในอนาคตเกษตรกรรมจะยังคงพัฒนาไปสู่แนวทางที่ยั่งยืนมากขึ้น เพื่อรองรับความต้องการของประชากรโลกที่เพิ่มขึ้น พร้อมทั้งลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมให้มากที่สุด
เรื่องราวแห่งกาลเวลา